พ่อต้นครับ
แม่ลัคนาจ้า
พี่จงรักค่ะ ผมน้องแทนไทยครับ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย
หนูรู้ไหมลูก ในประเทศไทยเราการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ในส่วนของพระราชสถานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ได้ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว สิ่งที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ เรื่องแรก เรื่องของพระราชสถานะแบ่งเป็น ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐ ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก ทรงเป็นจอมทัพไทย ทรงเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ เรื่องที่สอง เรื่องของพระราชอำนาจ แบ่งเป็น พระราชอำนาจในการก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญ พระราชอำนาจที่เกี่ยวกับองค์กรทางการเมือง พระราชอำนาจเฉพาะของพระมหากษัตริย์ อย่างที่หนูทราบนะลูก พระราชสถานะตามรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ของเราประการแรกคือ ท่านทรงเป็นประมุขของรัฐ สถานะถัดมาทรงเป็นพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก ก็คือท่านต้องทรงนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น ขณะเดียวกันก็จะต้องอุปถัมภ์ศาสนาอื่นๆด้วยเช่นกัน เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาฮินดูเป็นต้น ท่านทรงเป็นจอมทัพไทย การกำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นจอมทัพไทย ถือเป็นเหตุผลทางจารีตประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพ โดยคำว่ากษัตริย์หรือขัตติยะนั้นแปลว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ การบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่าทรงเป็นจอมทัพไทยมาตลอด ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงจารีตประเพณีของไทยที่มีมาแต่เดิม ประการสุดท้ายในพระราชสถานะ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ อันนี้ได้รับการบัญญัติรับรองในรัฐธรรมนูญของไทยเราตั้งแต่พุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เช่นกัน โดยมีแนวคิดมาจากรัฐธรรมนูญประเทศญี่ปุ่น โดยการบัญญัติสถานะดังกล่าวนี้ หมายความว่า รัฐบาลและประชาชนมีหน้าที่จะต้องเคารพสักการะต่อพระมหากษัตริย์ ส่วนคำว่าผู้ใดจะละเมิดมิได้นั้น หมายความว่าผู้ใดจะฟ้องร้องให้พระมหากษัตริย์ต้องรับผิดโดยตรงไม่ได้ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า นอกจากพระมหากษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้แล้ว ก็ยังทรงมีสถานะอยู่เหนือการเมืองอีกด้วย
แล้วในส่วนพระราชอำนาจล่ะคะ
ทางด้านพระราชอำนาจก็จัดแบ่งได้เป็นสามส่วน พระราชอำนาจในการก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญ พระราชอำนาจที่เกี่ยวกับองค์กรทางการเมือง พระราชอำนาจเฉพาะของพระมหากษัตริย์ ส่วนที่หนึ่ง พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ การก่อให้เกิดรัฐธรรมนูญ และการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญหลายฉบับถูกยกร่างโดยมีการกำหนดว่าเมื่อร่างรัฐธรรมนูญได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือผ่านการออกเสียงประชามติแล้ว จะต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยนั้น ก็หมายความว่าการลงพระปรมาภิไธยจะเปรียบเสมือนการได้รับความเห็นชอบจากพระมหากษัตริย์ ส่วนที่สอง พระราชอำนาจที่เกี่ยวกับองค์กรทางการเมือง สามารถจำแนกพระราชอำนาจได้ดังนี้ อำนาจนิติบัญญัติทรงมีพระราชอำนาจในการคัดค้านร่างกฎหมาย แต่พระราชอำนาจนี้รัฐสภาสามารถลงมติยืนยันได้ ทรงลงพระปรมาภิไธยกฎหมายรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศ คำสั่ง ระเบียบ ข้อบัญญัติท้องถิ่น อำนาจบริหาร โดยคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี เช่น การประกาศสงคราม การลงนามหนังสือสัญญา จะทรงลงพระปรมาภิไธยในฐานะประมุขของรัฐ อำนาจตุลาการ จะกำหนดให้การพิพากษาเป็นอำนาจของศาลในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ และสุดท้าย การแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญ โดยรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้บางตำแหน่งต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ เช่น ประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรี หรือข้าราชการระดับสูง โดยการแต่งตั้งไม่ใช่เป็นการแต่งตั้งตามพระราชอัธยาศัย จะมีกระบวนการคัดเลือกหรือผ่านการสอบมาก่อนแล้ว ส่วนที่สาม พระราชอำนาจเฉพาะของพระมหากษัตริย์ การสถาปนาฐานันดรศักดิ์ และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โดยจะทรงแต่งตั้งหรือไม่ก็ได้ การแต่งตั้งองคมนตรีทั้งการคัดเลือกและการให้พ้นจากตำแหน่ง พระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษแต่มีกระบวนการเฉพาะ
หนูพอจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
จริงๆแล้วนะลูกบทบาทของพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยเรานั้นท่านทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ และท่านทรงเป็นผู้ริเริ่มในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนรวมถึงเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตด้วย
เป็นแบบนี้นี่เองดีจังเลยนะคะคุณพ่อ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย